มีชายสองคนนะเป็นเพื่อนกัน วันหนึ่งก็เดินสนทนากันนะอยู่ ริมป่า ก็ปรากฏว่าไปเจอ ลาเนี่ยมันพลัดหลงออกมาไม่รู้เป็น ลาป่าหรือว่าลาที่เขาเลี้ยง ก็จับได้นะ แล้วก็ มองหาเจ้าของ ก็ไม่มี ก็เลยตัดสินใจว่า เอาลานี่ไปขายดีกว่าที่ตลาด กำลังร้อนเงินอยู่พอดีเลย คนหนึ่งก็รับอาสานะว่าจะ จูงลาไป ขายที่ตลาด ระหว่างทางเนี่ยนะก็เจอผู้ชายคนหนึ่ง เขาสนใจลาตัวนี้ก็เลยถามว่าพี่ ลาตัวนี้ขายหรือเปล่า ขายสิ งั้นเดี๋ยวผมขอ อ ลอง อขี่มาดูก่อนนะ ชายคนที่ว่านี่แกมีปลามาสองตัว ก็เลยบอกว่าพี่ช่วยถือปลาให้ผมหน่อยนะ เดี๋ยวผมจะลองขี่มันดูว่า มันเป็นยังไง ก็ขี่วาขี่ลาตัวเนี้ย วนไปรอบๆแล้วก็วนไป หลายรอบทีเดียวนะยิ่งวนก็ยิ่ง ห่างไกล ไกลจากชายคนนั้นไปทุกที สุดท้ายก็หายลับไปเลย รอเท่าไหร่ก็ ทั้งคนทั้งลาก็ไม่กลับมา ก็เป็นอันว่า ลานั้นสูญมาซะละ ชายคนนั้นก็เลย เดินถือปลากลับมาหาเพื่อน เพื่อนก็ถามว่า ขายลาได้หรือยังบอกขายได้แล้ว แล้วก็บอกว่า ขายได้เท่าทุนนะ <laughs> เท่าทุน ส่วนปลาสองตัวนี้คือกำไร นะ เออน่าคิดนะ ได้ลามา แล้วก็สูญลาไป แทนที่จะเสียใจนะว่าแหมลาภลอยเนี่ย มันหายไปซะละ ไม่ได้เสียใจเลยกลับมองว่าเออมันเท่าทุนนะ เท่าทุนยังไงนะ ก็คือได้ลามาฟรีๆนะ พอลามันหายไปเพราะถูกขโมยไป ก็ถือว่าเท่าทุนนะ แถมได้กำไรด้วยนะ ปลาสองตัวเนี่ย ให้เราลองคิดแบบนี้ดูบ้างก็ดีนะ จริงๆแล้วเนี่ยนะเวลา ของเราหายหรือว่าถูกขโมยไปเนี่ย มองให้ดีๆนะ เรียกว่าเรายังกำไรนะ เพราะว่าเรายังมีข้าวของอีกเยอะแยะ ที่ยังอยู่กับเรา ให้เรานึกว่าตอนที่เราเกิดมาเนี่ย เราเกิดมาตัวเปล่า และตอนนี้เนี่ยเราก็มีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย เงินทอง โทรศัพท์รถยนต์ ข้าวของเครื่องใช้ บางทีก็มีบ้านด้วย แม้ว่าจะมีของบางชิ้นหายไปเสียไป ถูกขโมยไปหรือถูกโกงไป ไอ้ที่เหลืออยู่นี่ก็ยังมีไม่น้อยนะ ให้เรามองว่ามันคือกำไรนะ มันคือกำไร แต่ว่า ไอ้กำไรทั้งหมดที่มีนะ ก็ต้อง ยอมรับว่าสักวันหนึ่งก็ต้องจากไป สิ่งที่เรามีทั้งหมดเนี่ย ไม่ว่าจะ มีคนมาให้ หรือแม้ว่าจะสูญเสียมันไปเพราะมีคนมาโกงมาลักเอาไป ทั้งหมดที่มีเนี่ย เมื่อถึงวันหนึ่งนะ เราก็ต้อง สละนะ ต้องวาง หรือต้องคืน ให้กับโลก ก็คือเมื่อวันที่เราตายเนี่ยวันที่เราตายนี่ ไม่มีอะไรที่จะ เอาไปได้เลยสักอย่างนะ แม้แต่สลึงเดียวก็เอาไปไม่ได้ ร่างกายนี่ก็ยังเอาไปไม่ได้นะ ก็ต้องคืนสู่ธรรมชาติ เงินทองทั้งหมดที่มีไม่ว่า ติดตัวหรือในธนาคารก็ ต้อง คืนให้หมดนะ อันนี้เรียกว่าเท่าทุนนะ ชีวิตของคนเราเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันก็ลงเอยด้วยการเท่าทุน มาตัวเปล่าก็ไปตัวเปล่า แต่ระหว่างที่ยังมีลมหายใจเนี่ยโอ้ ถือว่าเรากำไรนะ เรายังกำไรไม่ว่าจะ มีแค่ไหนก็ตาม บางคนยากจนนะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจว่าฉันยากจน บ้านก็ไม่มีรถก็ไม่มีเหมือนคนอื่นแก้แหวนเงินทองก็ไม่มี แต่ถ้ายังมีข้าวของเครื่องใช้ยังมีเสื้อผ้าอาภรณ์ อันนี้ก็ถือว่ายังกำไรนะ อย่าไปเสียใจ เพราะว่าเราเกิดมาเนี่ยตัวเปล่าแท้ๆเลย เปล่าจริงๆนะเสื้อผ้าก็ไม่มีใส่ แต่ตอนนี้นี่ เรายังมี มีเสื้อผ้าอาภรณ์มีข้าวของเครื่องใช้แล้วก็ยังมีวิชาความรู้ ตอนที่เกิดมานี่สมองมันเปล่าเลยนะแต่ตอนนี้มีความรู้อยู่ในหัวมีอะไรต่ออะไรดีๆอยู่ในใจ ก็ถือว่ากำไร จะสูญเสียไปกี่มากน้อย ตราบใดที่ยัง มีเสื้อผ้าอาภรณ์สวมใส่นี่ ก็ยังถือว่ากำไรนะ อย่าไปคิดว่าเสีย นะให้คิดว่าได้ แล้วก็ขณะเดียวกันก็รู้ว่าอันนี้เรายังโชคดีนะ ที่ยังมีอะไรอีกมากมายเพราะถึงวันที่เราตายนี่ มันก็ไม่เหลือเหมือนกัน ทุกอย่างที่มีก็ต้อง คืนหมดนะคืนให้กับโลก หรือว่าคืนสู่ธรรมชาติ ชีวิตเราทุกคนเนี่ยสุดท้ายมันก็ลงเอยด้วยการเท่าทุนนะ มาตัวเปล่าแล้วก็ไปตัวเปล่า ที่จริงเนี่ยแม้กระทั่ง เวลาที่เราเจ็บป่วยเนี่ยนะ เวลาที่เจ็บป่วยหรือว่าเวลาที่ร่างกายเราติดขัดเพราะความชราเนี่ยมองให้ดีๆนะมันก็ เป็นการ ชดเชยนะ เพราะว่าตอนที่เราสุขภาพดีนะเป็นหนุ่มเป็นสาวนะเรา มีความสุขนะ กับร่างกายนี้ใช้ร่างกายนี้ในการแสวงหาความสุข ทั้งตาหูจมูกลิ้นกาย ไอ้ความสุขที่เรา มีเนี่ยในยามที่สุขภาพดีในยามที่ ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ย ถือว่าเราได้นะ ส่วนความเจ็บป่วยความทุกข์ ในยามที่แก่ชรานี้ในยามที่เจ็บป่วยเนี่ยถือว่าเสีย ได้กับเสียมาบวกกันมันก็เหลือศูนย์นะ จะเรียกว่าตอนที่เรามีความสุขนะสุขภาพดีเนี่ยคือบวกก็ได้ นะตอนที่เราสุขภาพไม่ดีตอนที่เราเจ็บป่วยตอนที่เราแก่ชราร่างกายข้องขัด นะ กินอะไรก็ไม่สะดวกเดินเหินก็ไม่สบาย อันนี้ถือว่าลบ บวกกับลบมาเจอกันเนี่ยมันก็เท่ากับศูนย์นะก็คือเท่าทุน ช่วงคนเราเนี่ยสุดท้ายเนี่ยนะ มันก็นำไปสู่นะสิ่งที่เรียกว่าเท่าทุนนะ ตอนเกิดก็ มาตัวเปล่า ตายก็ มาตัวเปล่าตายก็ไปตัวเปล่านะ อันนี้เรียกว่าเท่าทุน นะขณะที่มี กำลังวังชามีสุขภาพดีโอ้ยมีความสุขสนุกสนานมีความสบาย ร่างกายนี่เนี่ยใช้ไป ทำอะไรเพื่อแสวงหาความสุข นะทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย นะมันก็เสพสุขได้เต็มที่ นะแต่ถึงเวลาแก่ชราถึงเวลาเจ็บป่วย นะมันติดขัดข้องขัดไปหมดปวดเมื่อย นะ หรือว่า ร่างกายไม่สามารถจะใช้ได้เหมือนเมื่อก่อน อันนี้มันก็ จะว่าไปมันก็ยุติธรรมดีนะ เพราะว่าเมื่อมีได้ก็มีเสีย นะ เมื่อมีบวกก็มีลบนะ และเมื่อได้แล้ว นะเจอเสีย นะหักกบลบนี่ก็ คือเท่าทุน นะ บวก ตอนที่หนุ่มสาวลบตอนที่แก่ บวกกับลบมาเจอกันนะมันก็เท่ากับศูนย์นะเท่าทุน ลองคิดแบบนี้บ้างนะ ชีวิตเราเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันก็นำไปสู่สภาวะที่เรียกว่าเท่าทุน เพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่เรามีนะ ก็อย่าไปยึดมั่นถือมั่นกับมันมาก และเมื่อเสียมันไปก็อย่าไปเสียใจ ลองมองให้ดีนะเรายังกำไรอยู่เยอะเลยทุกวันนี้เรายังกำไร แม้ว่าจะ มีน้อยแม้ว่าจะเจ็บป่วยแล้วก็ยังกำไร เราไม่ได้เสียเราไม่ได้ขาดทุน นะเวลามีก็มีให้เป็นนะ ก็คือ มีด้วยความตระหนักว่า สักวันหนึ่งก็ต้องคืนให้กับโลกคืนสู่ธรรมชาติ ไม่ว่าของนอกตัวหรือว่าทรัพย์สมบัติ หรือว่าร่างกายของเรา จะทำไม่ได้เนี่ยมันต้องไม่มีความยึดมั่นถือมั่นนะ ว่าเป็นเราเป็นของเรา ถ้ายึดว่าเป็นของเราเมื่อไหร่เนี่ยโอ้มัน มันจะทุกข์มากเลยถ้าว่าสูญไปหรือว่ามีคนขโมยไป แต่ถ้าเราคิดว่านี่เป็นสิ่งที่ยืมมานะ ยืมมาจากโลกยืมมาจากธรรมชาติ ถึงเวลา มันเสื่อมไปเสียไปขโมย คนขโมยไปก็ ถือว่าเป็นการ คืนสู่ธรรมชาติไม่มีเสีย นะมีแต่เท่าทุน และใช่ดีขณะที่มีอยู่เนี่ย นะนอกจากไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วเนี่ยนะก็รู้จักบริจาคบ้าง มีมากก็บริจาคมากมีน้อยก็บริจาคน้อย เพราะถึงไม่บริจาคนะ มันก็ต้องหมดไปในที่สุด เพราะว่าคนเอาไปบ้างเพราะว่าความตายมาพรากเอาไปบ้าง แต่ถ้าเราบริจาคนะเราให้ทานเนี่ยอย่างน้อยก็ยังได้บุญนะ ได้ความสุข ในเมื่อของทุกอย่างที่เรามีจะต้องสูญมันไปจะต้องสูญเสียไปเนี่ย เรา บริจาคดีกว่านะ และการบริจาคก็ทำให้เราไม่ยึดมั่นช่วยทำให้เราไม่ยึดมั่นถือมั่นมากขึ้น ได้บุญด้วย มีเรื่องเล่าว่าสมัยที่หลวงหลวงพ่อโตนะ ท่านครองวัดระฆัง ท่านก็เป็นสมเด็จนะสมเด็จพระพุทธจารย์โตเนี่ย คนก็คิดว่าท่านเนี่ยรวยมีทรัพย์เยอะมีสักการะมาก ก็มีโจรเนี่ยมานะชอบมา ป้วนเปี้ยนที่กุฏิของท่าน กลางคืนเนี่ยพอท่านหลับเนี่ยก็มีโจรเนี่ยมา มาลักขโมย ลักขโมยนี่ก็คือเอามือเนี่ยนะ บางทีก็ โผล่มาจากฝากระดานจากพื้นนะแล้วก็คลำดูว่ามีอะไรบ้าง ฝากระดานบางทีมันก็มีช่องนะ พื้นกระดานเนี่ยมันมีช่อง ไอ้โจรเนี่ย มันก็คลำเนี่ย ไปเจอตะเกียงลานนะของหลวงพ่อ แต่ว่า คลำไม่ถนัดนะ หลวงพ่อโตท่านเห็นนะ ท่านรู้นี่แทนที่ท่านตะโกนว่าโจรมาหรือว่าอย่าเอาไปเนี่ย ท่านกลับเอาเท้าเขี่ยนะเขี่ยตะเกียงลาน ให้โจรเนี่ยหยิบไปได้ง่ายๆ ถือว่าเป็นการทำบุญถือว่าเมื่อให้แล้วเนี่ยโจรก็ไม่ใช่ขโมยแล้ว นะเพราะว่าขโมยเกิดขึ้นได้เมื่อเจ้าของไม่ให้นะแต่ถ้าเจ้าของให้ ก็ถือว่าไม่ได้ขโมยนะเป็นการให้ทาน ก็สงเคราะห์โจรไปนะแทนที่จะทำบาปนะก็ถือว่าได้รับทาน มีบางคราวมีคราวหนึ่งท่านไป ไปทอด ไปทำบุญทอดกฐินนะ เตรียมเครื่องกฐินไว้เยอะเลย แต่ว่า ไปไม่ถึงที่หมายนะเพราะว่าทางไกลก็ต้องพักที่วัด กลางทาง โจรมันเห็นเนี่ยมันก็มาขโมย ขโมยเครื่องกฐินที่อยู่ในเรือ ตอนนั้นหลวงพ่อท่านก็อยู่นะอยู่ในเรือนี่แหละ พอหลวงพ่อตื่นเนี่ยโจรก็ตกใจก็หนีไป หลวงพ่อท่านบอกว่า ในเมื่อมันอยากได้ก็ให้มันไปเลยนะ ก็เลยบอกว่าเนี่ยหมอนเนี่ยอย่าเพิ่งเอายังไม่ได้เอาไปเลยเอาหมอนไปด้วยนะ โจรมันยังเอาไปไม่ครบนะยังขาดหมอนอยู่ ท่านก็เลยโยนหมอนให้ ไปทางโจรนะโจรมันพอรู้ว่าหลวงพ่อให้นะมันก็กลับมาเลยนะมาเอาหมอนไป ก็เรียกว่าให้ทานนะ หลวงพ่อโตท่านรู้นะว่าว่าของที่ท่านมีเนี่ยมันก็เป็นของชั่วคราว ใครอยากได้ก็ให้ไป ไม่ต้องขโมยนะยินดีให้ อันนี้ก็เลยเป็นการให้ทานเหมือนกันนะ นะส่งช่วยให้เขาได้เป็นการสงเคราะห์เขา อันนี้แหละเพราะท่านรู้ว่าเนี่ยสิ่งที่เรามีเนี่ยนะมันไม่นานก็หมด เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าให้มันหมดไปเปล่าๆนะก็เอามาใช้เพื่อเป็นทานนะเป็นกุศลซะ มันก็จะเป็นประโยชน์ต่อผู้คน เพราะสุดท้ายชีวิตคนเราเนี่ยมันก็เท่าทุนนะ มีเท่าไหร่ก็หมดเท่านั้นแหละ นะให้เราลึกไว้ อ่ะเตรียมรับ อิชิตังปฏิตังตุมหังขอให้ผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ววิปเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยธาเมื่อพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวาจันตุปานตารายทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินัสสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ทั้งสี่ประการคืออายุวันนะสุขาภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลังก็สัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน พระพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม พระสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ โสทิภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ